ผู้ใหญ่ทุกท่าน
อ่ะเราจะปิดท้ายกันที่การประกาศตามหา พลเมืองดีเป็นผู้ชายเสื้อดำคนหนึ่ง ประกาศตามหาเพื่อที่จะได้รับคำชื่นชมนะคะเนื่องจากว่าชายเสื้อดำคนนี้ไปช่วยชายชราอายุ เก้าสิบ ปีซึ่งเป็นลมล้มลงที่หน้าร้านสะดวกซื้อปัสสาวะอุจจาระราดเต็มพื้นแต่ว่าหนุ่มพลเมืองดีคนนี้ซึ่งเป็นพนักงานขับรถส่งของ ไม่ได้รังเกียจเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามาจากจุดไหนยังไงมาพัดมาปฐมพยาบาลพอชายชราคนนี้ได้สติก็อุ้มไปล้างเนื้อล้างตัวเช็ดฉี่เช็ดอึให้จนสะอาดใช้มือลูบที่ตัวโดยไม่มีท่าทีรังเกียจใดๆจนชาวบ้านกับกู้ภัยมาถึงมาเปลี่ยนกางเกงตัวใหม่ให้ชายชราคนนี้แล้วก็เอาไปส่งที่วัดเพราะว่าชายชราไม่ยอมไปหาหมอ นี่ได้เสียงชื่นชมเยอะมากนะคะ
ครับ
และเราเองก็อยากจะชื่นชมเช่นเดียวกันเพราะไม่ได้รังเกียจเลยเราปิดท้ายกันด้วยภาพชายหนุ่มเสื้อดำพลเมืองดีคนนี้และอีกสักครู่ติดตามข่าวกันต่อค่ะ
อืม